นวัตกรรมพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาด้วยกระบวนการ SPARK เชิงลุก ลุกโมเดล สู่การศึกษาอย่างยั่งยืน นางณัฐวิพร จันตพรหมมา ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ 16 และผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ จัดการบริหารแบบมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการ SPARK เชิงลุกลุกโมเดล A SWOT Look Over มองให้ทั่วให้รอบด้านทุกมิติ P Plan and Preview Look Ahead มองไปข้างหน้า วางแผนอนาคต A Action and Active Look Into ลงมือปฏิบัติเชิงรุกอย่างรอบคอบ R Review and Monitoring Look Back ทบทวน ปรับปรุง กำกับติดตาม K Knowledge Management Look Up to จัดการความรู้เพื่อพัฒนาต่อยอด ชื่นชม ยกย่อง 5 นโยบายภายใต้ธรรมาภิบาล เพื่อให้โรงเรียน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เป็นบ้านแห่งความสุขของครูและนักเรียน ตามนโยบายเรียนดี มีความสุข 1. นโยบายด้านความปลอดภัยที่มี 3 เสาหลัก ปลอดภัยทุกมิติ คือ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียน ด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และด้านการศึกษา ลดความเสี่ยง และการรับรู้ปรับตัวจากภัยพิบัติ พร้อมเดินหน้าสถานศึกษาปลอดภัย ด้วยหลัก 3 ป ป้องกัน คือ การวางแผน จัดโครงสร้างการบริหารประเมินความเสี่ยงอย่างรอบด้าน ปลูกฝัง คือ พัฒนาความรู้ทักษะ เจตคติ สมรรถนะด้านความปลอดภัยให้แก่ นักเรียนครู และบุคลากรทางการศึกษา และปราบปราม คือ ดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟู และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย 2. นโยบายด้านคุณธรรม พัฒนาคุณธรรม ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนด้วยหลักพุทธธรรม เพื่อให้เป็นคนดี มีความสุข เช่น อิทธิบาท 4 สังคหวัตถุ 4 พรหมวิหาร 4 ไตรสิกขา อริยสัจ 4 สัปปุริสธรรม 7 และกัลยาณมิตร 7 เป็นต้น 3. นโยบายด้านคุณภาพ พัฒนานักเรียนทั้งในด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต และองค์กรคุณภาพ พัฒนานวัตกรรม สร้างคนดี มีความสุข 4. นโยบายด้านโอกาส ส่งเสริมการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เฟ้นหาและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Thailand Zero Dropout การดูแลช่วยเหลือนักเรียน การแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต และนักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn 5. นโยบายด้านประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโดยใช้พื้นที่ สหวิทยาเขตเป็นฐาน การนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารองค์กร และผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ผลสำเร็จของการขับเคลื่อนโดยใช้กระบวนการ SPARK เชิงลุกลุกโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน 1. ผลความสำเร็จของโครงการสุขาดี มีความสุข โรงเรียนในสังกัดจำนวน 30 โรงเรียนร้อยละ 100 ดำเนินการในระดับดีเยี่ยม 2. โครงการ Learn to Earn ส่งเสริมทักษะอาชีพและสร้างรายได้ระหว่างเรียน โดยการส่งเสริมหลักสูตรท้องถิ่นอิงพื้นที่วิถีน่าน เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและภูมิปัญญา ส่งเสริมภาคีเครือข่าย สถานประกอบการ ในการร่วมพัฒนาทักษะอาชีพ 3. กำกับติดตามนักเรียนเพื่อลดอัตราการออกกลางคัน ติดตามนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานครบ 100% 4. เสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนบนฐานพหุปัญญา สู่ซอฟต์พาวเวอร์วิถีน่าน มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน เรียนดี มีความสุข